สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของ top form จากอุ๊งอิ๊งแห่งพรรคเพื่อไทยนะครับหลังจากที่ได้แถลงนโยบายเปิดสิบนโยบายอะไรประมาณนี้นั้นก็อาจจะส่งผลให้มีคนบางกลุ่มนั้นดิ้นอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดย้อนกลับไปสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังเป็นนายกนี้ก็ได้เสนอมาตรการใหม่ถามมาตรการอะไรตอนนั้นถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมค่าแรงนั้นก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยก็ได้รับการขึ้นค่าแรงไปเป็นที่เรียบร้อยเป็นสามร้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วสลิ่มที่ออกมาเป่าต่อต้านนี้ก็รับค่าแรงสามร้อยด้วยนะครับท่านผู้ชมบุยถ้าเกิดเป็นตัวผมนั้นจะต้องบอกว่าไม่เอาเพราะว่าเป็นนโยบายของยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยเพราะว่าผมนั้นชอบยิ่งลักษณ์ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่วนพรรคประชาธิปัตย์ฟังอยู่อย่ายิ้มเดี๋ยวจะมาขยี้โดยอุ๊งอิ๊งเปิดสิบนโยบายพลิกฟื้นประเทศแล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทส่วนเงินเดือนปอตรีขั้นต่ำ สองหมื่นห้าพัน บาทส่งผลให้สลิ่มลอดช่องนั้นออกมาดิ้นอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวมีใครบ้างจ้านำโดยประยุทธ์นะครับเพราะว่าตอนนี้นั้นพรรคของประยุทธ์นั้นซึ่งมีโบโบเสกสกลอดีตเคยรักทักษิณแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรเออประยุทธ์ก็มีซิงเกิลแล้วเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ฟังอยู่อย่ายิ้มนะเนี่ยเดี๋ยวยมบาลจะเรียกไปสอบสัมภาษณ์แล้วจะเป็นเรื่องก็โดนประยุทธ์เย้ยเว้ยเฮ้ยลั่นค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทปอตรี สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยทำได้จริงไหมแล้วก็ถามลั่นเว้ยเฮ้ยเอาเงินมาจากไหนเอาเงินมาจากการจัดการบริหารนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติคนมีสติปัญญานั้นเขาก็จะสามารถทำได้ครับท่านดูอย่างสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นตัวอย่างก็ต้องยกหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมบางทีนั้นความคิดของครุฑนั้นไอ้พวกนกกระจอกนั้นย่อมไม่รู้นะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยหลังจากเพื่อไทยแล้วก็อุ๊งอิ๊งเสนอนะปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็นหกร้อยบาทหากครบปีเจ็ดสิบอะไรประมาณนี้ซึ่งก็เคยทำมาได้แล้วนะเนี่ยสมัยยิ่งลักษณ์ปรับขึ้นเป็นค่าแรงสามร้อยโดยเข้ามาเป็นนายกปีห้าสี่แล้วก็รู้สึกว่านโยบายนี้นั้นสำเร็จเมื่อปีห้าหกนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็มีไอ้ม็อบป่วนเมืองครับท่านนำโดยใครก็ไม่รู้เหมือนกันออกมาเป่านกหวีดมั่วไปหมดสุดท้ายทำไปทำมาโดนประยุทธ์ยึดอำนาจด้วยเฮ้ยไอ้ตู่ก็ได้ออกมาเย้ยค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทปอตี สองหมื่นห้าพัน เนี่ยทำได้จริงไหมเฮ้ยประยุทธ์และพรรคทำอะไรได้จริงบ้างวะเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้ซ่อนไปแล้วนะเนี่ยอะไรวะนโยบายพรรคสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทนั้นก็โดนประชาชนบางกลุ่มถามแล้วเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบหรือว่าสี อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรทำได้จริงไหมถามเอาเงินมาจากไหนก็เอาเงินมาจากการทำงานไงควายไม่ใช่ใช่ไหมวะอ๋อไม่มีไม่มีถามเอาเงินมาจากไหนทำได้จริงไหมแล้วก็ถ้ามีเงินก็โอเคชี้จะทำได้ไม่ง่ายต้องฟังผู้ประกอบการด้วยอะไรประมาณนี้นะสลิ่มลอดช่องนั้นก็บอกว่าประยุทธ์ก็พูดมีเหตุผลผมก็บอกว่าประยุทธ์พูดมีเหตุผลถามมีเหตุผลอะไรไม่รู้เหมือนกันว่ะเพราะว่าฉลาดล้ำเกินไปนะไม่หยุดแล้วก็โอ้โห ฝังชิปกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้อง let it be ข้ามผ่านไปก่อนส่วนตอนนี้กระแสย้ายพรรคนั้นมีมาอย่างไม่หยุดยั้งนะก็ตอนนี้นั้นนายมิ่งขวัญเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ทำตัวเหมือนกับว่าจะไม่สนับสนุนเผด็จการอย่างนั้นโจมตีประยุทธ์อย่างนี้อ่าแล้วเป็นอย่างไรตอนนี้ก็โผล่หัวกระบาลไปร่วมกับพรรคประวิตรเป็นไปที่เรียบร้อยซึ่งก็คือพลังประชารัฐนั้นเฮ้ยแต่ว่าจะโดนต้มหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยประวิตรจะระวังไว้นะเนี่ยเพราะว่ามิ่งขวัญแสงสุวรรณนั้นเคยเป็นรองนายกสมัย เมื่อรัฐบาลสมัครสุนทรเวชโดยตอนนั้นรู้สึกว่าประวิตรนั้นจะเกษียณจากผบทบไปแล้วนั้นระวังโดนแซงหน้านะเนี่ยและมันเป็นอย่างไรโดยกรรมการบริหารพลังประชารัฐแห่มึนตึ๊บนะครับท่านผู้ชมไม่เคยรู้มาก่อนมิ่งขวัญเสนอตัวเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเฮ้ยหรือว่ามิ่งขวัญนี่อาจจะใช้การสับไก่กาหลอกหอไหลนะเนี่ยเหมือนกับว่าการมัดมือชกประวิตรหรือเปล่าไม่รู้โดยในการแถลงนะเนี่ย ถ้าเกิดสมมติถามมันว่าหนึ่งบวกสิบเท่ากับเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะเอาเข้าไปหาร้อยถอด square root เจ็ด square root แปดอะไรประมาณนี้อ้อมโลกไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็บอกว่าพรรคนี้ต้องไม่มีตู่ต้องเสนอชื่อตัวเองเป็นแคนดิเดตนายกแล้วก็คุมเศรษฐกิจอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดการที่จะไปดีเบตหรือว่าอะไรประมาณนี้นะซึ่งเป็นสิ่งที่ประยุทธ์ทำให้เป็นมาก่อนนั้นแล้วมันยังไงไม่ก็เป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่ก็ต้องเป็นแคนดิเดตนายกนะแล้วก็มีการหันไปสวัสดีประวิตรแบบนี้ไม่ใช่ขอบคุณแบบนี้นะเนี่ยที่ท่านให้โอกาสผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยโดยมิ่งขวัญเผยสามสาเหตุเนี่ยซบพลังประชารัฐหนึ่งแก้เศรษฐกิจสองไม่มีประยุทธ์สามเป็นแคนดิเดตนายกนะครับใส่แล้วใส่แล้วไม่รู้ว่าเก็บกดมาจากตอนที่อกหักจากพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นจะเสนอชื่อมิ่งขวัญเป็นในนี้นะครับท่านผู้ชมแคนดิเดตนายกนั้นสุดท้ายไปเสนอชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้คะแนนอย่างถล่มทลายกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าเป็นจะเป็นการสับไก่กาหลอกหอไหลหรือเปล่าโดยประวิตรก็ได้ออกมาบอกแล้วเนี่ยการตัดสินใจนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมนะแล้วขึ้นอยู่กับใครขึ้นอยู่กับการบริหารพรรคนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมติมิ่งขวัญเข้าไปนี่แล้วก็ไม่ได้ตำแหน่งตามที่บอกจริงนี่รับรองเสียถามเสียอะไรไม่รู้เสียอะไรนะครับท่านผู้ชมเสียอะไรสักอย่างหนึ่งที่ประยุทธ์มันชอบไปคุยด้วยหรือเปล่านั่นก็ let it be ช่างมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้สุเทพคลายกระสังหนักนะครับท่านผู้ชมดาราสลิ่มลอดช่องนั้นก็แห่เมินไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้ลูกเลี้ยงก็ปัดไม่เอาแล้วนะเนี่ยบอกเนี่ยพรรคของสุเทพเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคของรวมพลังอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นพรรคของแลมโบ้อีสานเก่านั้นแล้วมันเกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับลูกหยีแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้ขอ tie-in เล็กน้อยถึงปานกลางอันนี้คือลูกหยีนะครับท่านผู้ชมไม่มีเม็ดเม็ดอย่างเต็มเบ้งกันเลยทีเดียวครับท่านฟันไม่หลุดอาจจะหยุดไม่ได้สาเหตุคืออร่อยเกินไปควบคู่มากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทปลาเกล็ดขาวอบกรอบก็มีมีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีส่วนเสื้อโนสลิมลอดช่องนี้ตัวละสี่ร้อยมีตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับท่านอินทผลัมก็มีนะเนี่ยลูกพุนก็มีลูกหยีกวนก็มีโอยมีทุกอย่างครับท่านยกเว้นของที่ไม่มีอย่างเดียวก็ตามนั้นนะครับขอบคุณมาณที่นี้ส่วนตอนนี้เอาแล้วเว้ยลูกเลี้ยงสุเทพครับท่านได้ออกมาให้ข่าวอีกแล้วนะเนี่ยหลังจากที่เมื่อวานนี้ออกมาบอกว่าสุเทพไม่มีความเกี่ยวข้องกับพรรคเก่าของโบโบเสกสกลนะครับนึกชื่อพรรคมันไม่ออกแล้วโดยลูกเลี้ยงสุเทพเว้ยเฮ้ยเอกนัฏพร้อมพันธ์หรือว่าจะพร้อมอะไรนั้นก็ช่างมันไปก่อนแจ้งข่าวพรรคไอ้เทือกเนี่ยจอจะซบรวมไทยสร้างชาติไอ้เราก็ผวนผิดทุกทีเลยเว้ยผวนเป็นรวมชาติสร้างไทยต้องขออภัยมาณที่นี้ โดยลูกเลี้ยงไอ้เทือกไว้เฮ้ยปัดข่าวเนี่ยไอ้ลุงกำนัดเอ้ไม่ใช่ลุงกำนันควบรวมพรรครวมไทยสร้างชาติลั่นแม้ว่ารักเหมือนพ่อเฮ้ยเพราะว่าเขาเป็นพ่อกันอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นพ่อเลี้ยงกันอะไรประมาณนี้แม้รักเหมือนพ่อแต่ในทางการเมืองแยกกันชัดเจนไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกันอะไรประมาณนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้พรรคไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมได้มีการแถลงข่าวกันท่าสุเทพนะเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเข้ามานี่จะทำให้เรตติ้งพรรคตกต่ำถามเพราะอะไรอ่าเพราะสาเหตุนั้นเคยอาตมาเลิกเล่นการเมืองแล้วนะโยมเคยประกาศลั่นแล้วว่าจะไม่เล่นการเมืองแล้วมันเป็นอย่างไรอาตมากลับมาเล่นการเมืองแล้วนะโยมอะไรประมาณนี้มีการหลั่งน้ำตา อยากจะเปิดเพลงเท่งเถิดเทิงเหลือเกินกันเลยทีเดียวเพลงอะไรร้องไห้หาแม่เธอหรือหรือเธอตะโกนหาพ่ออะไรทำนองนี้ซึ่งเป็นบทเพลงที่ดีนะครับท่านผู้ชมโดยแถลงเดือดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยไม่มีส่วนไหนที่นายสุเทพเข้ามาเกี่ยวข้องกับพรรคนี้อย่างเด็ดขาดไม่ใช่เป็นเพราะปัญหาหรือบาดหมางอะไรกันแต่นายสุเทพทำพรรคของมันเองแล้วก็คนชอบไปผูกโยงตนเองซึ่งก็เป็นลูกเลี้ยงของนายสุเทพเนี่ยเข้าใจว่าต้องผูกโยงแต่ความเป็นจริงแล้วไอ้สุเทพเนี่ยนายสุเทพเนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเองมีวิธีทำพรรคการเมืองเป็นแนวของตัวเองซึ่งอาจจะไม่ตรงกับแนวคิดของใครคนใดคนหนึ่งเลยซึ่งก็ไม่ใช่แค่ตัวของไอ้ลูกเลี้ยงนี้นะครับท่านผู้ชมก็โดนตัดหางปล่อยวัดอย่างไม่มีเยื่อใยกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนประเด็นสสหลายคนอยากจะออกจากพรรคของไอ้เทือกเนี่ยอาจจะย้ายออกมาต้องบอกว่าปรากฏการณ์การย้ายพรรคเป็นเรื่องปกติ ของสสย้ำว่าทางการเมืองไม่ยุ่งเกี่ยวกันยุ่งเกี่ยวกันไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็ไอ้เทือกไม่เคยเข้ามายุ่งกัน ไม่เคยยุ่งรักษามารยาทซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมในทางครอบครัวนั้นเนี่ยผมรักไอ้เทือกเหมือนพ่อแล้วก็เป็นพ่อจริงๆแล้วเนี่ยพ่อเลี้ยงแต่ตอนนี้เขาไม่เอาแล้วอ่ะบอกว่าไม่เกี่ยวแล้วนะกลัวทำพรรคตกต่ำอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั่นไม่รู้เหมือนกันเอาแล้วล่วงอันนี้รู้เลยว่าล่วงครับท่านอ่าสัญญาณมาแล้วว่าจะมีคนสั่งแน่เลยล่วงลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยเป็นธรรมดาที่เราทำในทางครอบครัวก็ยังรักไอ้เทือกเหมือนพ่ออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่น่าจะอ่านอะไรต่อไปครับท่านโดยตอนนี้สุเทพไปที่ไหนนั้นก็เจอแต่คนเยี่ยไม่รู้ว่าเป่านกหวีดอีกหรือไม่อนาคตข้างหน้าเห็นเคยบอกเมื่อช่วงคู่ช่วยยามมาหลายเดือนก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่อยากจะออกมาเดินม็อบอีกอะไรประมาณนี้ไอ้เราก็ลุ้นว่าสุเทพออกมาเดินม็อบเลยถามเพื่ออะไรอยากจะเห็นว่าจะมีกี่คนเดินตามนะครับท่านผู้ชมท็อปตรณีนุชเหมียวประวันรัตน์นางม้าอรนภาคูลิลลี่หยวนดากอนไฟนกสินใจโอ้ยทำไมมันเยอะเหลือเกินแล้วก็ตอนนี้กระแสเรียกร้องนกสินใจนะเนี่ยอย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งสะอื้นให้หลังจากวันก่อนนั้นตัดพ้อทุกวันนี้สังคมมันแย่แล้วมันเป็นอย่างไรก็โดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมบอกมันแย่เพราะใครไปเป่านกหวีดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็บอกว่าปองดองกันไว้ก่อนนะแต่มันก็น่าจะสร้างภาพนะครับท่านผู้ชมก็เออ let it be ข้ามผ่านไปก่อนครับท่าน ส่วนตอนนี้เรื่องของอหมอเหรียญทองสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่จะบินไปเฉิดฉายเกษียณอายุแก่ที่โอ้ยเกือบจะหลุดแก่แล้วก็อะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วนะเนี่ยดีพังปากไว้ทันอาจจะไปแก่อยู่ที่เมลเบิร์นนะครับท่านผู้ชมหรือว่าที่ไหนสักที่หนึ่งของออสเตรเลียนั้นก็โดนทัวร์ลงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้หมอเหรียญทองฝากถึงนักข่าวฝรั่งลั่นมีอีกสี่ชื่อเป็นชื่อรัสเซียจีนไทยเยอรมันโบราณโดยเป็นหลวงอะไรวะเออเหรียญสุวรรณอะไรของมันนะครับท่านผู้ชมวลาดิเมียร์ปูทุงปูทองหัวงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆสื่อดังออสชี่ไอออสซี่ตีข่าวหมอเหรียญทองแฉว่าทำคนลี้ภัยแต่ตัวเองเล็งเกษียณในเพิร์ธนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เพิร์ธเหมือนกับว่า ไอ ซี คิว สมัยก่อนเพิร์ธเก้าแปดนั้นเป็นโปรแกรมแชทไม่ใช่ครับท่านนะนะผมก็ยังทำได้เล่นก็ที่น่าจับตามองนะเนี่ยโดยเหรียญทองก็ได้ทำการบอกว่าเออจะทำการฟ้องสำหรับหนังสือพิมพ์อะไรด้วยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีการออกมาใส่ร้ายอะไรประมาณนี้โดยบอกว่าค่าแรงของตัวมันเองนั้นอยู่ที่กี่เหรียญของออสซี่ก็ไม่รู้จะนั้นจนกว่าที่จะลบโพสต์ไปนะครับท่านผู้ชมอุ้ยเขาคงจะกลัวหรือเกรงหมอเหรียญทองแน่เลยเพราะหมอเหรียญทองนั้นเป็นคนดีครับท่านโดยคริสบาเกตผู้สื่อข่าวจากหนังสือพิมพ์ดังของออสเตรเลียอย่าง The Sydney Morning Herald ตีบทความ ถึงพฤติกรรมของหมอเหรียญทองนะครับท่านผู้ชมหัวหน้าโรงพยาบาลอะไรก็ช่างมันก่อนหลังจากก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่าเหรียญทองเนี่ยจะเดินทางมาใช้ชีวิตบั้นปลายในออสซี่ในขณะที่มีกระแสโจมตีว่าหมอเหรียญทองเองเป็นต้นเหตุทำให้มีผู้ลี้ภัยต่างๆนานานะเนี่ยซึ่งผมเชื่อหรือไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ไปเกษียณที่นู่นแล้วหรือเปล่านั้นก็ let it be ข้ามมันไปก่อนครับท่านมีหลายชื่ออย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบอกชื่อนู้นบอกชื่อนี้สีจื้นทองอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเห่ออะไรกับเผด็จการนักหนาหรือไม่นั้นไม่มีอีกแล้วอ่ะอย่าไปพูดนะมันไม่ดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยโดยหากพลเอกประยุทธ์หลงเข้ามาฟังนั้นซื้อไปด้วยนะเนี่ยลูกหยีฉาบเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบเนี่ยกินปลาเนี่ยดีถามดียังไงดีตรงที่ว่าได้เคี้ยวแล้วก็จะได้ความฉลาดเพิ่มเติมนะเว้ยเฮ้ย แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ตอนนี้ก็ทะลุเป็น แปดหมื่นสี่แสนล้านเซลล์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนั้นมันเยอะเกินไปประยุทธ์อย่ายิ้มโต้ทันควันเพจหนุนประยุทธ์ไว้เฮ้ยไล่ยาวผลงานแปดปีไม่มีอะไรไอ้ไม่ใช่โอ้ยขออภัยเพจอวยตู่เนี่ยไล่ไล่ยาวผลงานแปดปีแก้ปัญหาอื้อเย้ยเพื่อไทยทำรับไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมปัญหาอื้อนี้ก็ไม่รู้ว่าปัญหาอื้อหือทำไมมันเยอะอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าผลงานที่ประจักษ์นี้ก็คือปิ่นเหมืองทองอัคราทำทองคององอ่างยึดอำนาจและประหารมาจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรประมาณนี้ผมก็ปวดใจนะบอกป้าอย่าพูดแบบนั้นถามป้าไหนป้าผัวลุงข้างบ้านเขาชอบมาบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีการอวยอย่างไม่หยุดยั้งรับมือโควิดอย่างมีประสิทธิภาพโอ้ยหอกเอ้ยถ้าเกิดใครเป็นนายกนั้นก็รับมือโควิดได้น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้หรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแล้วก็มีการทำรางรถไฟคมนาคมรางก้าวกระโดดเออก้าวกระโดดถ้ายิ่งลักษณ์ยังอยู่นี้ป่านนี้ได้นั่งรถไฟ ไปเที่ยวแบบความเร็วสูงแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนั้นในพรรคประชาธิปัตย์มันอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยไอหัวหน้าพรรคมันเป็นนักเขียนการ์ตูนเก่าก็ได้เขียนเนี่ย ยิ่งลักษณ์จะทำรถไฟส่งผักอะไรประมาณนี้ส่วนตอนนี้มันทำเองแล้วนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าไปเปิดงานอะไรสักอย่างนึงเกี่ยวกับรางรถไฟความเร็วสูงอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแหลงพือแล้วก็ได้ทำการโพสต์เกี่ยวกับผีอีแพงไปที่ไหนของก็แพงไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยถามใครโพสต์วะอ่าจุลินทรีย์และตัวบาซิลลัสนั่นมีประโยชน์ในยาคูแต่จุลินนี้ไม่รู้ว่ามีประโยชน์อย่างไรนอกจากปล่อยรถพุ่มพวงตัดริบบิ้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประยุทธ์พลาดอย่างหนึ่งนะเนี่ยไม่ได้ไปตั้งเป็นรัฐมนตรีเลยอะไรประมาณนี้ตั้งนกสินใจยังดีสักกว่าหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้นกสินใจเป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยหลังจากที่สนับสนุนสกลทีนะครับท่านผู้ชมตอนแรกผมก็อยากจะเลือกสกลทีนะเนี่ยเออเพราะว่านกสินใจกันเลยทีเดียวแต่ว่าพอดรเสรีออกมาแล้วกูทำท่าแล้วเอ้ยไม่เอาดีกว่าแล้วเลือกใครเลือกชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านผู้ชมสั่งเลยในบ้าน ทั้งพ่อทั้งแม่น้องสาวสองคนบอกพ่อแม่น้องสาวสองคนฟังทางนี้มีเรื่องอะไรเจ้าพี่มีเรื่องอะไรเหรอลูกเนี่ยเราต้องเลือกพรรคเดียวกันนะถามอะไรพักผ่อนหรือไม่ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเลือกชัชชาตินะครับท่านผู้ชมผมก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ม้าอรนภาหลังจากโดนโจทย์เก่าเว้ยเฮ้ยตัวประกอบไม่ค่อยดังเท่าไหร่นั้นออกมาแฉเนี่ยพี่ม้าร้องไห้หนักเลยนะเนี่ยที่เกาหลีบอกว่าพวกปากไวพฤติกรรมเป็นแบบนี้พี่ม้าเลยต้องมาขายห่อหมกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์อะไรทำนองนี้ก็โดนสวดสนั่นลั่นทุ่งนะก็ท่านผู้ชมบอกว่าแม่มึงพูดกันสองคนแล้วเอามาโชว์ให้คนต่างเอ่อทั้งโลกรับรู้อะไรประมาณนี้มันดีหรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจจนชาวเน็ตขนานนามนะเนี่ยว่าเป็นนาธานสองอะไรประมาณนี้ผมก็อยากจะเดินไปห้ามนะเพราะเดี๋ยวมันจะฟ้องแต่นี่มาเอานะพาเว้ยเฮ้ยหนีความวุ่นวายบินไปพักกบาลต่างประเทศเพื่อ พักผ่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้เขาเขียนว่าพักกบาลอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็ได้ไปมีการออกมาบอกนะเนี่ยโดยบอกว่าขจัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตขจัดสิ่งชั่วร้ายออกไปอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้มีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาโพสต์ผมไม่เข้าใจเลยโพสต์หมายถึงอะไรเอาสิ่งชั่วร้ายออกไปแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เราก็งงไอ้สิ่งชั่วร้ายนี่มันคือใครวะเนี่ยสวก็ยังอยู่แล้วก็สวก็ไม่สิ่งไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายนะครับท่านผู้ชมแต่น่าจะเป็นปรสิตหรือเปล่านั่นอย่าไปพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวมันดีก็ได้เดินทางไปที่ภูฏานเป็นไปที่เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติที่ม้าเนี่ยเกิดไปเข้าวัดที่นู่นขึ้นมาแล้วก็เกิดใหญ่นั่นความไวแสงอีกนะพี่ม้าไม่ดีเดี๋ยวอาจจะไม่ได้กลับประเทศก็ไม่มีอะไรน่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมไปโผล่ภูฏานเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วก็ขอว่าเนี่ยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาของไม่ดีออกไปนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ออกไปจากประเทศนะก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่าน Let it be ข้ามมันไปก่อนส่วนตอนนี้เพื่อไทยหลังจากชูค่าแรงวันละหกร้อยบาทนั้นสลิ่มก็แซะไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมนอกจากจะไม่ทำหอกทำดาบอะไรแล้วนั้นก็ยังเก่งในเรื่องการแซะอย่างนั้นการแซะอย่างนี้ไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมกูว่างงกับไอ้พวกที่เลือกสลิ่มลอดช่องนี้อย่างไม่หยุดหย่อนผมเลยทำเสื้อโนสลิ่มมานั่นเนี่ยแล้วก็มีโลโก้ Nut View อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ตัวละสี่ร้อยพร้อมส่งสั่งกันเข้ามาได้ครับท่านหลังจากชูค่าแรงวันละหกร้อยสลิมก็ดานหน้านะเนี่ยซัดบอกแล้วแบบนี้เนี่ยใครจะมาทำงานในประเทศไทยเฮ้ยแบบนี้ประเทศไทยมันจะค่าแรงสูงเกินไปเดี๋ยวจะไม่มีไม่มีต่างประเทศมาจ้างทำงานอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆอยากจะเห็นเหลือเกินกันเลยทีเดียวอยากจะเห็นนกสินใจอยากเห็นทั้งม้าอรนภานะเนี่ยหลังจากที่เมื่อปีห้าหกห้าเจ็ดใส่เสื้อไม่ใช่โนสลิมนะเว้ยเฮ้ยไม่ไปเลือกตั้งแล้วก็ออกมาเดินแบบอะไรประมาณนี้เฮ้ยตอนนี้หายไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ยส่วนยานีคนหนึ่งเว้ยเฮ้ยมึงที่อย่าเที่ยวเลียนแบบยิ่งลักษณ์ชินวัตรอีกนะเนี่ยเจอครั้งแรกกระแทกกลางกระบาลเลยครับท่านถ้าเป็นโรคหัวใจนี่อาจจะตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้สลิมสุดหงอยไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยดาราสลิมนกหวีดว่าอย่างไรหลังจากพรรคหนุนประยุทธ์เนี่ยลั่นไม่เอาแล้วไอ้เทือกเนี่ยไม่เอาเข้าพรรคนะเนี่ยกลัวจะพากระแสพรรคตกต่ำเฮ้ยบางคนก็บอกว่าตกต่ำอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยโดยไม่เอาเว้ยเฮ้ยกลัวพากระแสพรรคตกต่ำเหตุเคยประกาศเลิกเล่นการเมืองแล้วตบัดสัตว์กลับคำมาเล่นใหม่ด้านชาวเน็ตแห่อยากเห็นนะครับท่านผู้ชมดาราสลิมทั้งหลายแหล่นั้นมาวรรณภานกสินใจอะไรพวกนี้ลงสอสอไปเลยเพราะคนรู้จักเยอะน่าจะมีคนเลือกเยอะนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อุ๊งอิ๊งก็ได้แถลงนโยบายครับท่านค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาทในปีสองห้าเจ็ดศูนย์นั้นก็ส่งให้ตู่นั้นดิ้นไม่หยุดยั้งเว้ยเฮ้ยเย้ยเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยปอตี สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยทำได้จริงไหมถามเอาเงินมาจากไหนโดยทำได้จริงเว้ยเฮ้ยประยุทธ์มึงออกไปซะจะดีกว่านี้อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวโดยแล้วทำได้ยังไงเนี่ยทำได้เพราะว่าตรงนี้ถามจุดแข็งอยู่ข้างนอกจุดอ่อนข้างในนั้นเหมือนมอตองดาก้ากระโหลกหนาปัญญานิดเดียวใช่ไหมบอกไม่ใช่เหมือนกันเว้ยเฮ้ยโดยตัวเองเป็นผบทบมานะครับท่านผู้ชมไม่ได้เก่งเรื่องนี้ก็ยังคงเสลอออกมาพูดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านถามจะเอาเงินมาจากไหนอ่าเอาเงินตัดงบซื้ออาวุธไปก็น่าจะได้แล้วมึงหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นสิ่งที่เอามาเรียบเรียงแถลงเรียนไขเบื้องต้นแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยขอบคุณผู้ติดตาม สามแสน subscribe ในทาง YouTube นะครับท่านผู้ชมส่วนทาง Facebook นะก็ยังคง เจ็ดหมื่นสี่พัน ไม่หยุดหย่อนส่วนทาง TikTok ตอนนี้ก็แสนไลค์เป็นไปที่เรียบร้อยครับท่านผู้ฟังที่เคารพหากสนใจสินค้าสั่งซื้อกันเข้ามาได้ลิงก์ไลน์ปักไว้อยู่ตรงนี้ครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้เลยจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน